โอเคแล้วเราก็มาต่อ part ต่อไปกันเลยนะ เสียงแม่งดังดังมาก อ่ะเอาเป็นเหลือแค่2พออ่ะแค่นี้แหละ ตอนนี้กูอยู่คนเดียวละเสียงดังได้ละ แมวนะด่านต่อไป แม่งคิดว่าจะยาก save ไปก่อนไม่รู้อะ อะไรวะเนี่ย ปึ๊บไปแล้วพร้อม โอ เคสไลด์หนอนเอ้ยเป็นกวินสไลด์ เอ้ยจะ โถ่โดนจนได้ ไปไงวะเนี่ย โอเคเจ๋งเฮ้ย ฟึบฟึบ กระโดดไป ปึ๊บต่อเนื่องแล้วกันเอา ปึ๊บไปแล้วปึ๊บ ส่วนแอปเปิลที่เหลือช่างแม่งฟาบไปแล้ว หมุนอะไรของมึง แน่ เอาล่วงเลย โถโถโถ อุตส่าห์เก็บตั้งนาน ตายทีเดียว นี่อะไรเราอะไรเรา เราแค่เก็บกล่องเฉยๆส่วนอย่างอื่นเราจะไม่ทำนะมันเสียเวลา นะ เอิบ เอิบเอิบ เอิบ ฟับ ปึ๊บ เฮ้ยเอ้าเหี้ย เอิบ อ่ะเรามาเก็บละไปดีกว่า เดี๋ยว save ก่อน แม่งเสียเวลาจริงๆถ้าไม่ติดตรงที่ตายนะอันนี้ตัด part ได้เร็วกว่านี้ครับ ไม่เปลืองเครื่องก็ด้วยนั่นไง มี emulator ก็ไปอีกแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะโหลดเกมตกปลามาเล่นบ้าง เพราะว่าเกมตกปลานี่คือเกมหลักนะฮะ ตอนนี้ก็เล่นแบบออนไลน์อยู่นะ <coughs> ชอบเกมตกปลานะก็ชอบตกจริงด้วย แต่ไม่เคยตกได้สักทีไม่รู้เป็นเฮียนะ ไหนดูซิข้างล่างนี่มีอะไรลองลงไปดูลงไม่ได้ ช่างแม่งไปละ มีกระจกด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แน่เอ้าเชี่ย ตายได้ไงวะ โอ้คืนชีพได้ง่ายงั้นล่ะ ของดีนี่อะไรวะเนี่ย เอาทางขาด โอ้ แค่แวะดูเฉยๆก็ตายละ อย่างเฮียเนี่ย อ๋อไม่ได้แดกครับไปแล้ว ทางขาดไปแล้วจะก็เอ้ย ลืมดู คืนชีพได้เว้ยฟุบงอไปแล้ว ครับ 1 2 3ปุ๋ง ชวบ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 แฟบเอาเฮีย ลงไปแล้ว I can fly ทุบ ยิบ ทุบ ไม่ต้อง save หรอกมั้ง save ก็ได้วะ เผื่อไว้ก่อน ถูกปะวะ เนี่ย target limit ไอ้ชิบหาย โอเคไม่กระตุกแล้วมั้งเนี่ย แถมเร็วกว่าเดิมด้วยมั้ง ไปดีกว่า ไปแล้วเฮ้ยแมวน่ะ ระเบิด พึบ แบะ ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แม้ตีกล่องทุกกล่องดูที่เผื่อมีของดีงั้นไม่มีอะไรไปละเอ้ยเอ้ยขึ้น ฮึบ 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 ฮึบไปแล้วเว้ยโอ้ไปแล้ว save สิครับรออะไร อย่าเสียเวลา เอาเชี่ยลืมดู โอ้ยสไลด์ก็ไม่ได้สไลด์หนอน โปรดระวังหูของท่านในการรับชม เราค่อยๆไป อย่าเสียเวลาไปแล้ว นี่สมน้ำหน้าไอ้ควาย ข่าวก่อนมึงทำกูไว้เยอะ มา ฮึบ ฮึบนี่เนี่ยเอาไม่ต้องปั่นก็ได้ ฟูเอาเดี๋ยวผมว่าได้แล้วไปดีกว่าเฮ้ยจะอา ตกเฮ้ย เงี้ยวฮึบ ตบ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ปั่นปั่นปั่นได้แต่กูยังไม่ปั่น ไม่โดนเว้ยควาย ฟอส โอ้ยตาย เอ้าโอ้เสียเวลาเลยกูงานนี้ ลืม save อีกแล้วเอ้ยเซ็ง งั้น save ก่อนแล้วกันอ่ะ ลืม save เป็นเฟรมเป็นเฟรมเสียเวลาเลยนะ เอ๊บ ยู แฟบ เสียเวลาไปรัดโลกเอ้ย เอ้ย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  หายไปเลย ทับ ปุ๋งอ๋อหัวมึงทำด้วยอะไร อ๋อเมื่อกี้ไม่โดนถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง เดี๋ยว save ก่อนตรงนี้นะ กี่นาทีแล้ววะ8 นาทีละ จะรีบตัด ฟอร์ด อ๋อ แบนอีกแล้ว ไม้ไม่โดน เฮ้ยมาดิมาดิ save เสียเวลา เอาแล้วไง ชวบนี่ไงเสร็จกูดิ อะไรทำหาอะไร แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย ฮึบ ฮึบตุ๊บ นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปได้เว้ย อ้าว โหลดอยู่ตรงไหนวะ งั้นไม่เอาดีกว่า save เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โหลด save ได้ยังวะ จะได้แล้วมั้ง โอ้ ปั่นทำไมวะเนี่ย ปั่นแล้วทำอะไร มันมีเหี้ยอะไรวะตรงนั้นอ่ะมันมีแสงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ กะระยะดีๆ ไม่ไงไปบิว ไปแม่งไอ้ยา ไม่เอาอะไรเหี้ย อันตราย อ๋อ เฮ้ยอะไรวะ อย่าเข้าไปอ้อ โอเคได้ละไปละ ฮึบ โห ขอเซฟก่อนละกัน ดูท่า ฟอสเอ้ย เอ้า ทำไมเนี่ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยทางลงเดี๋ยวเซฟก่อน ไม่ไว้ใจ ไหนดูเซทางนี้มีอะไรไหมไม่มีงั้นไป จะไปยังไงวะเอ้าเชี่ยกดไม่ติดอีกแล้ว ลงดีกว่า ฮึบ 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 ฮึบด่านนี้มันนานจังวะ อ๋อฮึบ เฮ้ย ไปแล้ว นี่ไงทำอะไรของมึงฮะ ลูกกิ่งมรณะ ยังไม่ได้แดกกูหรอกครับ ฮึบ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  ฮึบ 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 ฮึบเสียเวลาที่มาเลย หมดละเดี๋ยวเซฟ ไม่ไว้ใจ เป็นไง ปึ๊บ ล่วง ไอ้อย่ามายุ่งกับกู เอานี่ก็ตายด้วยโอ้อะไรวะ ช่างแม่ง save เอ้ยไม่ใช่โหลด save เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มาแล้ว วัดอ๋อ โอเค ไปละ ข้างบนนี้มีอะไรวะช่างแม่งไม่สนใจ โอ้โหแล้วกูจะไปไงเนี่ยไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ๋อโอ้ขาดกล่องเนี่ยมันมีทางลับอะแต่มันไปยังไงไม่รู้อะ โอเคตัดมาแค่นี้แหละ